นำหม้อหรือกระทะตั้งเตา ลงเป็นน้ำตาลปี๊บ เคี่ยวน้ำตาลให้ขึ้นสีมีกลิ่นหอม แล้วก็เติมน้ำลงไป ความหวานเพิ่มเติมได้ตามชอบ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำหวาน ผงปรุงรส ตามด้วยซอสหอยนางรม เพิ่มเติมผงชูรสได้ตามชอบ ตามด้วยเครื่องเทศที่เราผัดให้หอม แล้วก็นำขาหมูลงไป ได้แล้วปิดฝา ใช้ไฟกลางค่อนไปทางไฟแรง ตุ๋นประมาณ 10-15 นาทีให้น้ำเดือด น้ำเดือดแล้วช่วงแรกจะมีฟองลอยหน้าแบบนี้นะครับ คอยช้อนฟองออกเรื่อยๆ แต่งสีสันด้วยซีอิ๊วดำ ชอบเข้มมากเข้มน้อยตามใจชอบเลยครับ แล้วตุ๋นต่ออีกประมาณ 2 ชั่วโมง ถ้าขาหมูใหญ่ก็ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง ก็ตุ๋นต่อมาอีก 2 ชั่วโมง กลิ่นสีสันหน้าตาคือดีมากๆเลยครับ อย่าลืมนะครับ หากคุณผู้ชมใช้เป็นขาหมูใหญ่ให้เพิ่มเวลาเข้าไปอีกประมาณครึ่งถึง 1 ชั่วโมง ได้แล้วเราก็มาจัดเสิร์ฟลงจานพร้อมรับประทาน ท่านผู้ชมสามารถปรับเปลี่ยนเป็นวัตถุดิบอื่นได้ตามใจชอบ ไม่ว่าจะเป็นเป็ดเป็นไก่ รับรองว่าอร่อยเหมือนกันครับ ราดน้ำเพิ่มความนัวซ้ำลงไป จะทานเป็นกับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดี เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับ ขาหมูตุ๋นซีอิ๊ว